โอเคครับทุกคนและในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับไปเจอสูตรอย่างหนึ่งมานั่นเองนะครับทุกคนก็คือเพื่อนเรานะครับทุกคนเป็นคนบอกเนาะแล้วกลับเมื่อคืนนะครับทุกคนเพิ่งไปเห็นต้นนี้นะครับทุกคนขายได้ถึงสิบแปดไม่ใช่สิบแปดสิสี่สิบแปด trillion นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหย้ำนะครับสี่สิบแปด trillion มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือต้นอะไรนี่นะครับทุกคนต้นมันของอ่าต้นที่ผมหานะครับก็คือต้นนี้เลยนะครับที่ปลูกเนาะก็คือ honeysuckle นะครับทุกคนหรือว่าต้นนี้เลยนะไหนวะไม่รู้ว่าเราขายไปยังทุกคน honeysuckle นี่เลยสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลนั่นเองนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูคลิปเลยนะครับไปนี่เลยนะครับทุกคนคลิปที่ผมอัดก่อนหน้านี้นะครับนอกอะ ไม่แป๊บนึงมันมันชื่อต้นว่าอะไรนะไอ้ต้นที่อาร์มทำใหญ่ๆอ่ะต้นเนี้ย
ฮันนี่ฮันนี่อะไรเนี่ย
ฮันนี่ ฮันนี่อันนี้ปะ แป๊บนึงนะ
ใช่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 
แป๊บแป๊บแป๊บเออเออเออ เดี๋ยวขอวางวางพวกสัตว์ก่อนใช่ไหม เออ
ไม่เกี่ยวจะวางยังไงก็แล้วแต่เลย
เอา คือต้องเก็บหรือว่ายังไง
มันไม่ได้มี ไม่มีสูตรตายตัวก็วางไปเลย มันใหญ่ของมันเอง
มันชื่อว่าอะไรนะไอตัวเนี้ยอ่า T O U can T O U can แป๊บนึงนะ T O U can อ่ะปักไปก่อน แล้วไหนคือตัวของทอมมี่วะ วางได้อีกสองตัวอีกสองตัวอยู่ไหน ขอได้อีกสองตัว ไหนอะเทรดมาแล้วเหรอ
เห็นแล้วนะ
มันไม่ขึ้นนะ อ๋อ สัตว์เลี้ยงเต็ม รอแป๊บนะ <laughs> ลืมเลย เออ
เนี่ยมันมันมันวิ่งตรงไหนใช่ไหมพี่ทอมไปปลูกตรงนั้นเลยตรงไหนที่มันอยู่กันเยอะๆอะแม่งแบบบึ้มกระจายมาแม่งผมตกใจอ่ะพี่ทอมดูดิพี่ทอมดูดิมันใหญ่กว่าต้นแคนดี้ผมอีกอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าพูดให้ตื่นเต้นสิ <laughs> อย่าพูดให้ตื่นเต้น
ไม่ผมตก ตกใจเลยอะไอ้ชิบหายมันต้นเหี้ยเลยเนี่ย
แล้วเขามันราคาแพงกว่าต้นแคนดี้ใช่ปะไหนอ่ามามา
ไม่ราคามันเท่ากันแต่มันทำใหญ่ง่ายไง
โอ้ ที่เขาบอกว่าสี่สิบแปดทีก็คืออันนี้ใช่ปะ
ใช่
ไหนอะอีกตัวหนึ่งอย่าบอกนะกระเป๋าเต็มอีกอะ อะไรวะกดขายแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บไว้อึ๊บ เอ้ยแมลงปอเก็บไว้อันนี้อืมแป๊บหนึ่งนะ อ่ะหอยทากแล้วกัน
หอยทากทิ้งไปหมดเลย
โอเคมา
ปลูก
โอเค
ๆ ๆ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่ทอมเชื่อไหม
วางก่อน
ต้น ต้นเดียวมันจะทำให้บ้านพี่ทอมเต็มเลย
ฮันนี่เอาไหนวะฮันนี่นี่ไงอ่ะควรปลูกตรงไหนนะ
ตรงไหนก็ได้ที่นกบินอยู่เป็นกลุ่มอะ
บินอยู่เป็นกลุ่มเออตรงนี้เลยเออเออยังไงต่อรดน้ำเหรอ
รอ รดเลย แล้วแต่ได้หมด รออย่างเดียวตอนเนี้ย รอมันโตกับรอมันเกิด ยังไงก็ใหญ่
โอเครออยู่มันเก็บทีเดียวแล้วหายปะไออันเนี้ยหรือว่ามันเกิดเรื่อยๆอ๋อเกิดเรื่อยๆอ๋อมันเป็นต้นหรือว่าเป็น
เกิดเรื่อย ๆมันเป็นต้น เป็นต้น คล้าย ๆ ทานตะวันอะ
โอเคฮึบฮึบฮึบ
รอดูตอนมันเป็นลูกแล้ว ตกใจ ทีแรกผมคิดว่าไม่ใช่ ที่ไหนได้ โอ้โฮ ไอ้เหี้ย โคตรใหญ่
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
พี่ทอม มองบ้านผมดิ สับปะรดกับมันอะ โอ้โฮ ชิบหาย
เห็นแล้วแล้วถ้ามันใหญ่แบบเนี้ยมันกี่กิโลอาร์มลองเก็บดูปะเพราะอาร์มบอกมัน
<chuckles> อย่าอย่าลอง
อ๋อลองดูของทอมมี่ก่อนใช่ไหมว่ามันใหญ่เปล่า
ใช่ มันจะใหญ่เท่ากันไหม?
<laughs> ไหนอะ
ไม่แต่มันทำได้เรื่อย ๆ รอเนี่ย รอมันเป็นลูก รอมันเป็นดอก มันทำได้เรื่อย ๆ เลย แค่มีนกไอ้นี่ปล่อยอะ พี่ทอมเห็นสับปะรดผมไหมอะ?
สับปะรดเห็นโอ้ my god pineapple
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์สักอันน่ะ พี่ทอมคิดดู ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์อะ
จริงเหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึงมี pineapple ปะวะ pineapple อุ้ยมีอยู่อันเดียว
วางสิ ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์อะ
อ่ะ
เต็ม มันทำให้บ้านรกได้เลยอะ
อ่ะดูวางแล้วรดน้ำไม่หน่อยดิตรงนี้ด้วยได้ปะ
ของผมมีเป็น สามสี่ หมื่นอะ ไอ้ที่รดน้ำเนี่ย
โอเคยังไงต่อ
แต่แต่ปลูก ปลูกตรงไหนปุ๊บ มันย้ายไม่ได้นะ ไอ้ เออ ไอ้สับปะรดเนี่ย
เอามันย้ายเอาเหรอ
อือ ก็มัน พอมันลูกใหญ่ ใช่ไหม มันก็ทับต้นมันไง มันก็เลยทิ่มต้นมันไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยย้ายไม่ได้
ไม่เราก็กดล็อกก่อนไงแล้วเราก็มุดใต้ดิน
ฮะ
<laughs> มองใต้ดินแล้วก็เก็บไงไม่ไม่ใช่เก็บดิยะกดย้ายอ่ะไม่ได้เหรอ
ได้เหรอ ไม่รู้ มัน มัน มันปิดหมดเลยนะเนี่ย มัน
จริงเหรอไหนไม่รู้ว่าต้องลองลองดูก่อนว่ามันใหญ่เปล่า How to ทำให้เกิดเร็วๆอาร์ม
นี่
master ด้วยปะมันต้อง
ย้าย
master ปะ
ย้ายมาตรงนี้พี่ทอม ไอ้สับปะรดน่ะ นี่
แป๊บหนึ่งนะมันชื่อว่าอะไรวะที่ย้ายอ่ะ
ทีอะไรเนี่ยแหละ
อ่ะย้ายละย้ายละ
เออย้ายมานี่แหละ รอดู
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยอาร์มอาร์ม
<chuckles> ตก ตกใจอะสิ ตกใจอะสิ นก นกผมอะ
อาร์ม โอ้ my god
นก นกผมใช้ได้การไหมล่ะ
ของอาร์มมีหกหกตัวใช่ป่ะอันนี้มีมีเจ็ด
ใช่ ๆ
แล้วตัวอีกตัวหนึ่งของทอมมี่คือตัวไหนวะโอ้
อุ๊ย อันอันนี้ยังไม่ใหญ่เก็บออกพี่ทอม
โอเคไม่ใหญ่เก็บออก
มันมันยังใหญ่กว่านี้ได้อีก
โอ้โอ้ my god โอ้ my god วิธีทำให้ต้นไม้ใหญ่เป็นแบบนี้นี่เอง โอ เอ็ม จี
ได้ได้ได้ใช้ไหม master อะ
ไม่ได้ใช้สิ
ผมบอกแล้วผมทำลูกใหญ่อะผมไม่ต้องใช้
เฮ้ย
master แต่ผมใช้นก ไอ้นกตรงๆเนี่ย <laughs>
เอ้ยมีมีสองอันนี้ว่ะ อ่ะมันมันชื่อว่าอะไรนะ ฮันนี่ ซาเพราะว่าไปคราฟมา เอ้าไปคราฟมาสองอันทำไมมีแค่อันเดียวอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ลืมลืมถือไว้อยู่
ของของผมมีมีสี่ต้น
ไม่เป็นไรมันไปมันคราฟได้อยู่อีเวนต์ยังไม่หาย เอ่อวางตรงไหนดีวะอามอีกอันหนึ่งรู้สึกว่ามันอันโอ้โห โอ้โห
นี่นี่พี่ทอมตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนโอเคโอเคนี่นี่วางแล้ว รดน้ำให้หน่อย นี่ตรงนี้เออ
ที่รดน้ำผมมีสามหมื่นกว่าน่ะ
อุ๊ยพายุพายุ มันช่วยเร่งต้นไม้โตปะ
ไม่แน่ใจ
อู้อันนี้นี่โอ้โหโหว้า
อุ้ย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 เป็นไงขนาดไม่ได้ใช้สปริงเกอร์อะพี่ทอม
ว้า โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ก็คือทำใหญ่ได้เรื่อยๆอ่ะ
โอ้ my
เก็บออก ถ้ามันยังไม่สุดอ่ะ
god
มันใหญ่ได้กว่านี้
โอ้ my god
เก็บออกเลยพี่ทอมเอาใหม่สับปะรด
สับปะรดเหรอ
มันใหญ่ได้กว่านี้
อุ้ยแต่มันสามเจ็ดเลยนะแป๊บนึงขอเช็คราคาก่อนถ้าสามสิบเจ็ดกิโล
ดูบ้านมันดิ มันไม่แพง
มันได้สามแสนเองนะโอ้โหอาร์ม ผิดหวังว่ะ
สับปะรดมันไม่แพง
เออขอขายทั้งหมดเลยกันในคลังเพราะในคลังมีเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวนะอ๋อมียังไม่ได้เปิดอันนี้นี่หว่าอุ้ยแต่ว่าอันนี้น่าจะสุดนะ น่าจะสุดอาร์ม
อันไหน
ใหญ่กว่าของอาร์มอีกนะถ้าแบบจริงๆอะ ความรู้สึกอะ
ก็ผมบอกแล้วมันทำง่ายมันทำง่าย
ทำง่ายใช่ไหม
ก็ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์อะง่ายไหมล่ะ
ก็จริง
ไม่ได้เสียอะไรไม่ได้ออกเกม
เออว่ะเนาะเราไม่ได้ออกเกมใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็คือปลูกปุ๊บก็คือใหญ่เลยเนี่ย
อยากเห็นอันนี้ใหญ่อะอาร์มรดน้ำให้หน่อยดิตรงนี้เยอะๆเลย water water อยู่ไหน
โคตร โคตรโกง
<laughs> พิมพ์มาบอกพิมพ์ว่า <laughs> water แต่ได้อู้ด้านหลัง
อะไรโอ้นี่ไงผมบอกแล้วมันใหญ่
เอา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 ต้นนี้ด้วยต้นนี้ก่อนอุ๊ยอันนี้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 แหละ
อุ้ย
หรือว่ามันใหญ่ได้อีก
ไม่รู้เท่ากันกับของผมแล้วมั้งเนี่ย
อู้ อันนี้อาร์มเก็บแล้วเหรอเท่าเท่าไหร่ขอหน่อย
สองร้อยเจ็ดสิบห้าโล
สองร้อยเจ็ดสิบห้ายังน้อยไป เอามาเอามาหน่อยเอามาเช็คราคาหน่อย ฮึบ สองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล
ติดติดแค่พายุอะ
นี่มันนึง โอ้ my god โอ้ my god
ไม่ไม่ไม่มีสปริงเกอร์นะเนี่ย
จริง สอง ร้อย M มันต้องไปคำนวณอาร์มเดี๋ยวไปคำนวณแป๊บ นี่ มาแล้วอาร์มหน้าคำนวณ มันชื่อผลว่าอะไรนะ อะไรนะ
ฮันนี่อะไรอ่ะ
อ๋อ honey honey เรามา sun เฉยเลย honey suck อ่าไหนอะติ๊กแล้ว โอเค แล้วถ้ามันเป็น rainbow ติด frozen ช็อกโกแลต อ่า moonlit moonlit แล้วก็นี่ wind start แล้วก็ pollinate บัลลิต ติดให้มันหมดทุกอย่างอะอะ <laughs> ถ้าติดทุกอย่าง เริ่มจากติดทุกอย่างปาน้ำหนักเท่าไหร่นะสองเจ็ดห้า อุ้ยสาม trillion นะเนี่ยอาร์มคือติดทุกอย่างสาม trillion แปลว่ามันต้อง
สามที
เออ ที่เราเห็นมันน่าจะประมาณ หนึ่งพันกิโล up อะอาร์ม อืม
แต่อันนี้อย่าลืมนะอันนี้เราไม่ได้ใช้อะไรนะ
เออ ใช่ไหม เอาแบบอ่ะ เอาแบบ
ก็คือแบบ
เอาแบบเปล่าๆนะ ถ้าแบบเปล่าๆที่เราแบบติดกันสิบห้า buff นะ มันก็จะมีประมาณ อ่า rainbow แน่นอน rainbow frozen ช็อกโกแลต moonlit วิน อ่าไออะไรอะวิน wind start pollinate บัลลิตแล้วก็เผาไหม้ แล้วก็ honey honey กาเซตแล้วก็ทวิตตี้ ทวิตตี้ <coughs> แล้วก็คุก คุกนี่เราติดปะ ติดใช่ไหม
ติดติดแล้วก็ดิสโก้
ดิสโก้โอเค อันนี้ซอมบี้โอเค ซันได ฟ้าผ่า แล้วก็อุกกาบาต ประมาณนี้ที่เราติด สองเจ็ดห้าหนึ่ง trillion อาร์ม หนึ่ง trillion หนึ่งจุดสาม จากที่ดูนะ
มันอยู่อะ
เนี่ย อาร์มดูที่อาร์มให้มาใช่ปะ อาร์มให้มา สองเจ็ดห้ากิโล แต่มันยังเล็กกว่าอันนี้ แต่ไอที่เก็บอันนั้นใช่ปะที่เก็บออกอะเนี่ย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 มันสองสาม สี่ เอิมมันต่างต่างมากไหม ก็ต่างมากอยู่นะ แต่ไอที่วางอยู่มันใหญ่มากเลยนะ แล้วยังไม่มัน มันยังไม่สามารถเก็บได้นะอาร์ม ยังเก็บไม่ได้เลย เนี่ย
แต่ตอนนี้ผมหาวิธีดูอยู่
โอ้ my god
ว่าอันไหนเราจะ ได้
ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับต้นอา honey อะไรนะ honeysuckle นะเองนะครับทุกคนราคามันแพงมากนะ แพงเทียบเท่ากับ candy เลยนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าการขายเปล่าๆนะครับอันอันเล็กๆเนาะมันขายได้ทั้งหมด เก้าหมื่น เลยนะ อ่า candy ก็ เก้าหมื่น นะครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการแบบอันนี้นะครับทุกคนก็สามารถยังหาได้อยู่นะเพราะฉะนั้นนะครับก็รีบๆหานั่นเองนะครับทุกคนโอเคเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปในวันนี้นะอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย